ขึ้น 11 ค่ำเดือน 5 ปีมะเส็งพุทธศักราช 2568 ตรงกับวันอังคารที่ 8 เมษายน 2025 นำเสนอใจดวงเดียว ย้อนเสียงหลวงพ่อกิติกลับมาทุกท่านได้รับฟัง หวังว่าเกิดประโยชน์และเป็นความรู้ยิ่งขอเชิญรับฟัง
ในระหว่างที่เรานอนหลับหลับอย่างสนิทหมายถึงจิตตกลงสู่ภวังค์ในขณะนั้นจิตของเรามีความรู้สึกว่าผ่องใสที่ผ่องใสนั้นเพราะอะไรเพราะว่าจิตนั้นตกลงสู่กระแสภวังค์ตัดความรู้สึกตัวภวังคจิตนี้ทำหน้าที่ตัดความรู้สึกในอารมณ์ปัจจุบันคือเราจะไม่รู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและก็ทางใจทั้งหมดในปัจจุบันคนที่นอนหลับจึงเป็นคนที่หมดความรู้สึกเหมือนกับคนที่ตายแล้วและในช่วงชีวิตหนึ่งที่เรานอนหลับเนี่ยเราจะไม่มีความรู้สึกเลย เหมือนกับเราตาย คนหลับจึงเหมือนคนตายเพราะว่าจิตที่ทำหน้าที่หลับกับจิตที่ทำหน้าที่ตายเนี่ยเป็นจิตดวงเดียวกัน ที่เรียกว่าภวังคจิตและตัวภวังคจิตนี้เองที่ทำให้จิตใจนี้เกิดความผ่องใสนั้นตัวภวังคจิตนี่จึงเป็น อาหาร เป็นโอสถ ก็ได้ที่เป็นอาหารนั่นคือเป็นอาหารในชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าคนเราเกิดมาแล้ว ไม่นอนต่อให้รับประทานอาหารดียังไงก็ตาม ตายต้องนอน การนอนนี่จึงเป็นอาหารอย่างหนึ่ง ที่อิ่มนี่ไม่ใช่หมายถึงว่านอนอิ่มแต่มันทำให้ร่างกายรู้สึกอิ่มคนที่นอนหลับจึงเป็นคนที่มีหน้าตาผิวพรรณเนี่ยอิ่มเอิบเราสังเกตคนที่นอนมาเต็มที่เนี่ยมองก็รู้คนที่อดนอนเรามองก็รู้ว่าคนนี้แหมร่วงโรยแสดงว่าอดนอนมาเต็มที่เราสังเกตดูก็รู้เพราะว่าการนอนนี่เป็นอาหารอย่างหนึ่ง ทำให้คนเรา ทำให้ร่างกายนี้มีความรู้สึกอิ่มในทางแพทย์จึงถือว่าการนอนนี่เป็นการพักผ่อน ที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในการรักษาโรคทุกชนิดความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยจะระงับได้ก็ด้วยการหลับถ้าคนไข้หลับเสียได้นี่ทุกขเวทนาก็ดับไปที่ดับไปนี่เพราะว่าจิตนั้นไม่รับรู้อารมณ์ทางร่างกายจิตตกลงสู่กระแสภวังค์ ก็หมดความรู้สึก แพทย์จึงมีวิธีที่ต้องให้จิตเนี่ยตกลงสู่กระแสภวังค์คือหลับไปหมดความรู้สึกในอารมณ์ปัจจุบันเวลาจิตใจผิดปกติขึ้นมาเกิดความฟุ้งซ่าน ก็มักจะแนะนำให้รับประทานยานอนคือพวกเมื่อหลับแล้วก็หยุดคิดหยุดฟุ้งซ่านก็ถือว่าการหลับนั้นเป็นการรักษาโรคอย่างหนึ่งการนอนนี่จึงเป็นอาหารอย่างหนึ่งเป็นยาอย่างหนึ่ง